ช่วงโซนสุขภาพกายเราจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุด้วยศาสตร์แพทย์แผนไทยกันครับ มาติดตามชมกันครับ
ซึ่งเราได้รับเกียรติจากดร.เภสัชกรหญิงผกากรองขวัญข้าวผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอสองแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะอยากจะถามเรื่องการดูแลผู้สูงอายุในแพทย์แผนไทยเขาจะ
อืม
ค่ะ
ต้องดูแลรักษาผู้สูงอายุในด้านไหนบ้างเพราะว่าหลายๆคนแบบชมอยู่แล้วรู้สึกว่าอยากจะดูแลคุณพ่อคุณ
อืม
ค่ะ
แม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่บ้าน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ผู้สูงอายุเองเนี่ยก็ ถ้าพูดตามทฤษฎีการแพทย์แผนไทยนะคะเขาก็จะบอกว่าเป็นภาวะที่ร่างกายก็จะมีความเสื่อมถอยลงเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นธาตุไฟหรือว่าความร้อนในร่างกายเนี่ยจะลดลง
อืม อืม
ผู้สูงอายุอ่ะก็เลยจะมีโอกาสที่จะเกิดการเจ็บป่วย
อืม
นะคะ ในเรื่องที่สัมพันธ์กับเรื่องของความเย็นได้ง่าย
อื
ครับ
นะคะ
ม
อืม
เพราะว่าเนื่องจากว่าร่างกายโดยธรรมชาติเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าไฟเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องกิจวัตรต่างๆนะคะการ
ค่ะ
อืม
สร้าง แต่ว่าพอถึงวัยผู้สูงอายุเนี่ยความเป็นไฟมันลดลงแล้วเพราะฉะนั้น
ลดลง
ค่ะ
ความเย็นผู้สูงอายุก็จะเกิดโรคเกี่ยวกับความเย็นต่างๆเนี่ยได้ง่ายนะคะ
อืม ครับอืม อืม
การเจ็บป่วยก็จะสัมพันธ์กับฤดูกาลด้วยเช่น
ค่ะ
ครับ
ฤดูกาลช่วงหน้าหนาวหน้าฝนอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยค่ะ ก็จะเจ็บป่วยได้มาก
อืมจะเป็นไข้หวัดง่ายนะครับ
ใช
อ่า
ใช่ค่ะใช่
อืม
อา
ค่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลก็คือ หลักๆเลยเน้นก็เรื่องของการกินอาหารกินอาหารให้เป็นยานะคะ
ครับ อา
อืม
แล้วก็เรื่องของการ ปรับกิจวัตรประจำวันให้เหมาะ
ครับ
อืม
อืม
นะคะ ผู้สูงอายุนี่จะไปวิ่งแบบอย่างเดิมเหมือนแบบวัยปกติก็ไม่
อา ครับ
ไม่ได้แล้ว
ได้แล้วนะคะ ก็อาจจะต้องปรับ
อืม
แต่ว่าต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย ผู้สูงอายุเราเนี่ยแข็งแรงเมื่อเทียบกับอดีตนะคะในบาง
อืม ครับ
ค่ะ
คนเนี่ยจะเห็นว่าอายุ
อา
60-70 ปีวิ่งมาราธอนได้
อา อา
อืม
ทีนี้ถ้าสมรรถนะสภาพร่างกายเราทำได้ก็
ครับ
อืม
ทำนะคะ ไม่ได้ห่วง
อืม ไม่ได้
อืม
ห้าม
ห้าม
อืม
แต่ว่าในบางคนที่มันไม่เอื้อแล้วเนี่ย อัน
ค่ะ
ครับ
นี้อาจจะต้องปรับ เช่นจากวิ่งก็อาจจะมาเดิน
อา
ค่ะค่ะ
หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีการปรับกันไปนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยการใช้สมุนไพรเข้ามาช่วยเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ
อาครับ
โดยเฉพาะการผสมเข้าไปเป็นส่วนผสมในอาหาร
อาหารครับ
อืม
แล้วถ้าสมมติมีโรคก็อาจจะต้องใช้ตัวสมุนไพรที่มีความเข้มข้นมากขึ้นเข้ามาช่วย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะ
ครับ
อย่างที่คุณหมอบอกว่าผู้สูงอายุร่างกายเขาจะเย็นมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เนาะในส่วนของธาตุไฟอาจจะแบบทำงานน้อยลงอะต้องกินอะไรเป็นหลักอะคะ
ลดลง
อืม
คือถ้าเกิดสมมุติว่า กินสมุนไพรเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มเครื่องเทศเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ร่างกายมีความอบอุ่นและที่
อืม
ครับ
สำคัญเนี่ยเครื่องเทศหลายตัวเนี่ยมันช่วยย่อย
อืม
อา
นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในอย่างในช่วงโควิดเองเนี่ยเขาก็มีการ
ครับ
survey นะคะ
อืม
ข้อมูลทั้งโลกเลย
ค่ะ
อืม
เขาก็พบว่าในประเทศที่ประชากรเนี่ยมีการบริโภคพืชผักรวมทั้งเครื่องเทศเนี่ย
ครับ
จะมีโอกาสเกิดการติดเชื้อโควิดได้น้อย
น้อยลง
อืม
ตอนหลังเขาก็เลยไปศึกษาในหลอดทดลองก็พบว่าเฮ้ยพวกเครื่องเทศเนี่ยมันไปช่วยในเรื่องของการทำให้ภูมิคุ้มกันมันทำงานได้ดีด้วย
อื
ครับ
นะคะ
อืม
มอืม
แต่ถ้ามองในทฤษฎีแผนไทยก็คือมันไปช่วยทำให้ร่างกายมันอุ่นมากขึ้น
ครับ
อื
นะ
แสดงว่าเครื่องเทศเนี่ยเพิ่มไฟใน
ม
ใช่เพิ่มไฟทั้งไฟย่อยเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยไฟน้อยการ
ร่างกายด้วยใช่ไหมครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ย่อยก็ไม่ค่อยดี
ค่ะ
อืม
กินไปก็ท้องอืดก็ไปช่วย
เออ
ครับ
ย่อยแล้วก็ช่วยเพิ่มความอบอุ่นด้วย
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
แล้วเครื่องเทศที่คุณหมอว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
อืม
เครื่องเทศก็หาได้ง่ายๆเลยค่ะอย่างขิง
อืม
ขมิ้นชันอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นนะคะแล้วก็ในผู้สูงอายุบางคนเนี่ยอาจจะต้องการการดูแลที่มีความเฉพาะ
อา ครับ ครับ
ค่ะ
มากขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นดวงตาเนี่ยบางทีอาจจะแบบมองไม่ค่อยชัดแล้วเพราะมัน
ครับ อา
ค่ะ
ก็เสื่อมตามวัยอย่างเงี้ยนะคะการใช้อัญชันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอา ครับ
อืม
หรือว่าดาวเรืองมาเป็นส่วนประกอบในอาหารเพราะว่าตัวดาวเรืองเองเนี่ยเขาบอกว่ามันมีสารซีแซนทีนที่อยู่ที่จอประสาทตา
ครับ
อืม
อา
แล้วก็เขาก็พบว่าในกลุ่มคนที่มีตัวซีแซนทีนที่ตาน้อยเนี่ยนะคะก็จะทำให้การมองเห็นการรับภาพเนี่ยไม่ชัด
ครับ อืม
อืม
การกินไอสารพวกนี้เข้าไปก็จะไปช่วยเสริม
ครับ
อืม
ได้นะคะก็เอามาทำเป็นชาได้ทำเป็นพวกนี้
อืม อา
ทำเป็นพวกอาหารอะไรพวกนี้ได้นะคะกับ
อาหารครับ
อืม
อัญชัน
อืม
แล้วก็อย่างบางคนเนี่ยนะคะสมมุติว่า เป็นเบาหวานแต่อาจจะคุมได้ดีนะก็คือกินยาแผนปัจจุบันอย่างเงี้ยคุมได้
ครับ อา
ค่ะ
แต่ว่าเราอาจจะอยากเสริมการทำงานเพราะว่า ในทฤษฎีแผนไทยเนี่ยเขาบอกว่าตัวโรคเรื้อรังทั้งหลายเนี่ยมัน
ค่ะ
อืม
อยู่ที่การทำงานของตับ
ครับ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นการไปทำให้กินปริมาณน้อยๆแล้วทำให้ตับเนี่ยนะคะมัน
อืมอืม
สร้างตัวสารออกมาช่วยเรียกว่า regulate หรือปรับสภาพ
อืม
ครับอืม
ร่างกายเนี่ยก็จะมีความจำเป็นพวกเนี้ยก็อาจจะเป็นเบาหวานก็กินมะระขี้นกก็กินในรูปของการจิ้มเป็นน้ำพริก
อืม อืม
อาน้ำพริก
เป็นผักอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้
เออ
แต่พอถ้าสมมติบางคนเป็นเบาหวานแล้วยังคุมได้ไม่ดีก็อาจจะต้องใช้เป็นผลิตภัณฑ์ก็เสริมกันเข้ามา
อื
อื
ค่ะ
มอันนี้ที่คุณหมอบอกนี่คือกินเป็นอาหารนะครับ
ม ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของการ
ค่ะ
สังเกตตามหลักของศาสตร์แพทย์แผนไทยนะครับเราจะสังเกต
ค่ะ
อืม
อาการของผู้สูงอายุยังไงครับในเรื่องของการเป็น โรค
อืม
ที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุ
คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็เราก็ต้อง สังเกตว่าหนึ่งคือถ้าร่างกายปกติก็เนี่ยค่ะใช้วิธีการดูแลตามที่กล่าวไป
อืม อืมอืม
ครับ
ถ้าสมมติมีอาการถ้าเป็นอาการน้อยๆ
ครับ
พวกนี้ก็ใช้ยาสมุนไพรในการปรับ
อืม
ครับ
ได้นะคะเช่นผู้สูงอายุเนี่ยหลายคนเนี่ยอย่างที่บอกว่าความเย็นในร่างกายมีภาวะที่เรียกว่าเป็นลมนะคะ
อืม ครับ
อืม
ลมเนี่ยไม่ หมายถึงธาตุลมในร่างกายที่
อืม
มันเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ธาตุลมในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะเข้าใจแผนไทยก็คือเข้าใจธรรมชาติ
ค่ะ
เราลองสังเกตธรรมชาติของลมลมเนี่ยมันจะเคลื่อนไหว
ครับ อืม
อืม
มาพัดไปพัดมานะครับ
ไม่หยุดนิ่ง ใช่ใช่ค่ะแล้วพอพัดไปที่ไหนก็จะทำให้แห้ง
อืม
อา
อย่างช่วงหน้าหนาวเนี่ยลมพัดผิวเราตลอดเนี่ยพัดผ่านผิวเนี่ยผิวเราจะแห้ง
อืมอืมอืม
ครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นธาตุลมเนี่ยจะมีลักษณะก็คือว่ามันเคลื่อนไหวแล้วถ้ามันเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ไม่ควรจะเป็นเนี่ย
ครับ
อืม
มันก็จะเกิดภาวะวิงเวียนปวดเมื่อยเนื้อ
อืม
อืม
ตัวนะคะหรือว่าอย่างผู้สูงอายุบางคนก็จะสังเกตว่าร่างกายก็จะแห้งขาดน้ำผิวแห้งพวกนี้ได้นะคะแล้วถ้าอาการมันไม่สมดุลมากๆมันก็จะแสดงออกมาเช่นมีบ้านหมุนมีวิงเวียน
อืม ครับอาครับ อืม
ค่ะ
อ๋อ
พวกนี้ก็ใช้ยาหอมปรับ
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าโหตื่นขึ้นมาหมุนมากเลยเนี่ยนะคะแบบโอ้ไม่ไหวเลยเนี่ยพวกนี้อาจจะต้องไปหาคุณหมอว่า
อาเหมือนบ้านหมุนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับครับ อา
แล้วมันจะปรับอะไรได้บ้างนะ
อืม ค่ะ
ครับ
คะอย่างที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแล้วก็จะมีทั้ง
ค่ะ
ใช้ยาแผนปัจจุบันด้วยแล้วก็ร่วมกับทำหัตถการบางอย่างเช่นพอกหน้า
อืม ครับ
พอกบริเวณศีรษะเพื่อปรับสมดุลธาตุลมอะไร
อืม ค่ะ
อา
พวกเนี้ยนะคะเนี่ยอาจจะต้องไปหาหมอและดูแลด้วยตัวเองไม่ได้
ครับ
อื
ครับ
นะคะ
มก็เรียกว่าคือสังเกตอาการเขาวาเขามีอะไรที่ผิดปกติจากชีวิตประจำวันที่เคยเป็นมาก่อน
ใช่ ใช่
ครับ
แล้วค่อยพาไปพบคุณหมอ
ใช่ค่ะ ใช่ถ้ามันรุนแรงจนแบบมันกระทบกับคุณภาพชีวิตหรือว่ามันเสี่ยงต่อการที่จะเกิดความพิการหรือว่าเสี่ยงต่อชีวิตได้อันนี้ควรจะต้องไปหาหมอ
อืม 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 อืม
หาหมอ
เพราะว่า
อืม
หลักคนไข้ผู้สูงอายุเนี่ยมันก็ถ้าเปรียบเทียบร่างกายก็เหมือนรถยนต์อายุเยอะๆอ่ะซึ่ง
<chuckles>
อืมอะไรแย่ละ
ถึงแม้จะ maintenance มาดีเนาะแต่
ใช่
ค่ะ
ว่าอะไหล่มันถูกใช้มานานอ่ะ
ๆอืม
อืม
มันก็อาจจะเสื่อมสภาพน็อตหลุดวันใดวันหนึ่งเพราะฉะนั้น
อา
ค่ะ
ถ้ามีอาการที่ ลูกหลานดูแล้วว่าโอ้มันน่าจะรุนแรงนะ
อืมอืม
ครับ
พวกเนี้ยก็ไปหาหมอดีกว่า
ครับ
อืมอะ
นะคะ
แล้วช่วงนี้นะครับคือจะมีเรื่องของโรคอะครับโรคที่เราพบเจอ
อืม
อืม
บ่อยๆในผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
เป็นส่วนมากจะเป็นโรคอะไรบ้างครับ
อืม
หลักๆก็จะมีเรื่องของ โรคเรื้อรังเบาหวานความดันไขมันเนี่ยมา
โรคเรื้อรัง อานี่อันนี้เป็นพื้นฐานเลย
ค่ะใช่ค่ะอันที่สองคือโรคสมอง
อืม
นะคะ
สมองเช่นโรคสมองตีบสมองเสื่อมใช่ไหมครับในผู้
อืม
ก็จะมีทั้งโรคหลอดเลือดในสมอง
สูงอายุ ครับ
อืม
แล้วก็โรคสมองเสื่อม
เสื่อม
อืม
นะคะความจำเสื่อมเนี่ยที่หลายๆคน
อา
อืมอืม
พูดนะคะ
ครับ
ซึ่งมันมีเขาเรียกว่า ความรุนแรงนะคะ
ครับ
อืม
อย่างเช่นบางทีเราจะชอบล้อกันเล่นๆว่าเอ้ยวันนี้เราไม่รู้เอากุญแจรถไปไว้ที่ไหน
เออใช่
เอากระเป๋าสตางค์ไปไว้
<chuckles>
อา
ที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นทุกรุ่นนะครับไม่
ค่ะ
<laughs> ใช่
ใช่รุ่น
อันนี้อาจจะไม่ใช่ความจำเสื่อมแต่ว่ามันเป็นเกิดจากการเรียกว่าการจัดเก็บเรียงข้อมูลของเราเนี่ยม
ผู้สูงอายุ ครับ
อืม
เออ
ันไม่ดีพอ
ครับ
อืม
นะคะเกิดจากภาวะงานหรืออะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้ถ้าใครสงสัยว่าจะเป็นสมองเสื่อมหรือเปล่าเนี่ยนะคะอาการสมองเสื่อมเนี่ยมันจะรุนแรงตรงที่ว่า คนไข้จะไม่ได้สามารถที่จะ จำได้ถึงการทำงานของกิจวัตรประจำวันคนไข้เคยกินข้าวได้จะไม่รู้ว่าเอ๊ะ
อื ม กินไปหรือ
อัน
กิน
ยัง
นี้มันคือช้อนหรือ
ไปหรือยัง ครับ
โอ้โ
เปล่า
อ๋อ
นี่มันกินยังไงถ้าอย่างพวก
ห
อา
อัลไซเมอร์เนี่ยนะคะ
อืม
แล้วก็มันไปส่งผลกับเรื่องของอารมณ์ด้วยเพราะว่า
ครับ
ค่ะค่ะ
สมองเนี่ยของเราเองเนี่ยพอมันเสื่อมเนี่ยมันมีตัวสมองเองเนี่ยควบคุมทั้งอารมณ์ควบคุมการเคลื่อนไหว
อืม
อืม
ควบคุมการรู้สึกนึกคิดแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นมันจะแบบมีผลกระทบแบบ
อา รวมถึงภายในเราด้วยไหมครับอืม
ใช่ค่ะอันเนี้ย มันมีผลกระทบไปหมดเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสมองก็เลยเป็นจุดที่
ครับ
อืม
มีความสำคัญมากๆนะคะที่ต้องให้การดูแล
อืม
ครับเออ
อืมจริงๆเพราะว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะมีแบบเรื่องของความจำบางทีเขาก็
ครับ
ใช่
จำไม่ได้แล้วว่า2 ชั่วโมงที่ผ่านมาเขาทำอะไรไป
อา ครับ
ใช่ค่ะทีนี้เขาก็เลยมีอันแรกเลยก็คือว่าถ้าใครสงสัยว่าคุณ
เออ
อา
พ่อคุณแม่มีภาวะสมองเสื่อมอะค่ะ
อ๋อ
ครับ
ก็เขาจะมีตัวแบบประเมินนะคะ
อา
อ๋
ครับ
อย่างเช่นตอนที่เราทำวิจัยตำรับที่เราเรียกว่าอภัยบีหรือว่ากลีบบัวแดงเนี่ยมันมี
อ ค่ะ
อะฮะ
ส่วนประกอบของ ตัวบัวหลวงบัวบกนะคะแล้วก็พริกไทยเนี่ย
อืม
ครับ
เราจะต้องประเมินคนไข้ก่อนด้วยแบบสอบถามนะคะ
อืม อืม
อา
ว่าเขาเนี่ยมีภาวะสมองเสื่อมไหม
อืม
ครับ
นะคะซึ่งอันเนี้ยไปที่โรงพยาบาลทำได้เลยนะคะ
อา
อืมอืม
ครับ
ถ้ามีเนี่ยเขาก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษา
ครับ
อืม
นะคะแต่ต้องบอกว่าปัจจุบันยาให้ผลไม่ดีนะคะ
อา
ในอเมริกาตอนนี้ก็ถอนยาหลายตัวจากตลาดเพราะว่า
อืม
อืม
มันได้ผลเนี่ยน้อยในขณะเดียวกันผลข้างเคียงเยอะมาก
ครับ
อืมอืม
นะคะ แล้วก็แต่ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ได้ถึงขนาดว่ามี สมองเสื่อมแต่จะป้องกันไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะมี
อืม ครับ
กิจกรรมนะคะอย่าง
อืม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 
ครับ
เช่นเขาก็จะบอกว่าให้ผู้สูงอายุเนี่ยพยายามที่จะทำกิจกรรมนะ
อืมอืม
อาฝึกสมอง
คะโดยเฉพาะการเรียนรู้เรื่องใหม่
ครับ
นะคะอย่างเช่นสมมุติว่า
อืม
เขาผู้สูงอายุไม่เคยแบบ ขี่จักรยานเลยขับรถยนต์เป็น
ครับ
อืม
อย่างเดียวก็
อาๆ
อืม
ครับ
ไปเรียนขี่จักรยาน
อืมขี่จักรยานอืม
อา
ไปเรียนจัดดอกไม้ไปเรียนดนตรีนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็ออกไปพบเพื่อนฝูงหรือการออกกำลังกายใช่ไหมคะ
อืม
อืม
จะมีเรื่องการนับนิ้วทำนิ้ว
เล่นเกมเล่นเกม
ใช่อย่างเขาก็จะมีท่าอย่างเขาเรียกว่า L จีบอย่างเงี้ยนะคะ L กับจีบแล้วก็สลับกันเงี้ยค่ะ
อ๋อ L อ๋อ L
อ๋อสลับ
อย่างเงี้ยค่ะ
จีบอ๋อ
กัน
แล้วก็มีโป้งก้อยอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
อา
ไหมคะโป้งก้อย
โป้งก้อย
แล้วเราก็สลับกันเป็นเนี่ยเรายังทำไม่ค่อยจะถูกเลย
อา เออ
อ๋อ
เราทำเองก็ได้นะคะไม่ต้องแบบผู้สูงอายุเงี้ยค่ะ
ครับอา
อ๋
โป้ง
อันเนี้ย
อ
ก้อย
คือมันจะฝึกแบบ
ค่อยๆสลับ
อ๋อ
สมาธิเราด้วยแล้วก็
แบ่งสมองซีกซ้ายซีกขวาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ สมองซีกซ้ายซีกขวาคือซีกซ้ายคือสมองเราเนี่ยมันมีสองซีกซึ่ง
ครับ
ซีกหนึ่งเนี่ยเป็นซีกเรื่องของเหตุผล
ครับ
ค่ะ
ซีกหนึ่งเป็นซีกเรื่องของสุนทรียภาพ
ค่ะ
อา
ดนตรี
อืม
ละคร
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะความรู้สึกแคร์คนนู้นคนนี้คนนั้นแต่ว่าอีกฟากนึงมันเป็นเรื่องของความเหตุผล
หลักเหตุผล
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยต้องฝึกแล้วจริงๆเนี่ยศาสตร์ในปัจจุบันเองเนี่ยนะคะที่เขาศึกษาเรื่อง
อืม
อืม
สมองเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเราต้องฝึกตั้งแต่อายุยังน้อยพอมา
อา
ค่ะค่ะ
ฝึกตอนสูงอายุแล้วมันช่วยได้น้อยแล้ว
<chuckles>
ค่ะ
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยไอ้ท่าแบบโป้งจีบหรือว่า
อืม
อา
ก้อยนิ้ว
ครับ
โป้งก้อยหรือว่าแอลจีบอะไรพวกนี้เราก็ทำของเราเอง
ค่ะ
เออ
ได้นะคะ
แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าจะทำไม่ค่อยคล่องแล้ว <laughs> เออ LG
อืม <laughs> แอลจีบยังพอได้อยู่เออ
แต่ว่าโป้งก้อยนี่ยากนะ
โป้งก้อย
โป้ง
โป้ง
ยาก
ก้อยเนี่ย
ก้อย
มากขนาดเรา
ยากเออ
ยาก
ยังยากเลย
บังคับนิ้วยากเออ่
ใช เ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรา
ออ
เนี่ยค่ะ
ต้องกลับไปฝึกแล้วครับ
ใช่
เออ
อะทีนี้ถ้าเราอยากจะดูแลคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายผู้สูงอายุแบบองค์รวมเราควรจะดูอะไรบ้างในเชิงของทางแพทย์แผนไทย
ค่ะ
ครับ
ก็อย่างแรกคือดูร่างกาย
ค่ะ
เออ
นะคะร่างกายเนี่ยในทางแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าธรรมานามัยนะคะก็
อืม ค่ะค่ะ
อา
คือ ดูเรื่องของร่างกาย
อืม
นะคะ ร่างกายเนี่ยต้องอยู่ในสภาวะที่มันควรจะทำงานได้ปกติแต่ว่าโอเคเราต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกับวัยรุ่นหนุ่มสาวแต่
ครับ
อืม
เขาควรจะทำงานได้ปกติ
ค่ะ
ครับ
ร่างกายต้องไม่แบบมีแผลผุพองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะผิวหนังต้องดี
ครับ
อืม
พวกนี้มีปัญหาก็ไปปรับแก้อย่างที่บอก
ครับ
ค่ะ
มีอาการน้อยๆดูแลตัวเองได้
อืม
อืม
เป็นเยอะๆเสี่ยงต่อชีวิตหรือว่ากระทบคุณภาพชีวิตไปหาหมอเถอะผู้สูง
ค่ะ
ครับ
อายุไม่คุ้มเลยที่จะ
อา
มารักษากันเองนะคะ
อืม
อืม
อันที่สองคือดูแลเรื่องจิตใจนะคะ
ค่ะ
ครับ
อย่างที่พูดเมื่อกี้ก็คือว่าการมี social activity กับคนอื่นนะคะแล้วก็การฝึกสมองเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องจิตใจเพราะว่า
อืม
สมองเองเนี่ยมันคุมสารสื่อประสาทด้วยนะคะจะสังเกตว่าคนไข้โรคสมองเนี่ยจะมีเรื่องของอารมณ์มาเกี่ยวทั้งๆที่บางคนบอกว่าเรื่องสมองมันไม่น่าเกี่ยวกับอารมณ์อะ
ครับ อา เออครับ
อืม
แต่ว่าจริงๆอะมันมีสารสื่อประสาทแล้วมีสมองส่วนหนึ่งที่ควบคุมเรื่องอารมณ์ของเราด้วยเพราะฉะนั้นมันไปด้วยกัน
อืม ครับ
กับอีกอันนึงเนี่ยที่เราอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงคือ
อืม
อืม
เรื่องของคนที่อยู่รอบข้างการดูแลนะคะร่วมกันการแบ่งปันนะคะหรืออย่างที่ท่านผู้ชาติพูดถึงเรื่องของคำว่าจิตวิญญาณอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อา
อืมอืม
มันไม่ใช่แค่ภาวะจิตใจหรือว่าภาวะอารมณ์แต่ว่า
ครับ
มันเป็นการที่เราตระหนักรู้นะคะถึง
อืม
ร่างกายหรือว่าการเปลี่ยนแปลงภายในของเราเองอย่างเช่นที่ตอนนี้ทุกคนไปฝึกปฏิบัติอยู่
ครับ อืม
อืม
การนั่งสมาธิหรือการดูลมหายใจหรือว่าการที่ให้เรารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในทุกจังหวะของ
ครับ
ของชีวิตหรือกิจกรรมอะไรพวกนี้ค่ะพวกนี้ก็จะเป็นส่วนที่เข้ามาเสริมกันที่ทำให้
ครับ ครับ
อืม
ร่างกายเราเนี่ยมีสุขภาพดีน
อืม
อ
ะคะ
อืมครับอันนี้มันก็เชื่อมโยงที่ใช้คำว่ากายานามัยที่ว่าใช่ไหมครับ
ืม ค่ะ ค่ะอืม
ใช่ใช่ค่ะก็จะมีกายานามัยจิตตา
รวม
อืมอืม
นามัยนะคะธรรมานามัยนะคะ
เออ มันก็จะสัมพันธ์กับธาตุต่างๆในร่างกายเราด้วย
อืม อืม
ใช่ใช่ค่ะคือการแพทย์แผนไทยเนี่ยกับการแพทย์ ทางตะวันออกทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะเขาก็จะอย่างที่บอกไม่มีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์สมัย
ครับ อา
ค่ะ
ในการ
ก่อน
มาจับ
ความเข้าใจ
อืม
ของการมีอยู่ของชีวิตก็คือเข้าใจธรรมชาติ
อืม
ค่ะค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็ รู้ว่าถ้าเขาจะมีชีวิตอยู่เนี่ย
อืม
เขาต้อง โน้มหรือเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติที่เปลี่ยนไป
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคนแต่ว่าคนในยุคเราเนี่ยตอนนี้เราก็ถูกธรรมชาติเอาคืนเพราะว่า
อา เออ
ค่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราพยายามบอกว่าเราต้องแบบ ชนะธรรมชาติ
อืม ครับ
อืม
เราต้องอยู่แบบธรรมชาติจะมาเหนือเราได้ไงตอนนี้เราก็เลยถูกธรรมชาติเอาคืน
อืม เออ
อืม
ปีนี้เราก็จะเจอเอลนิโยเป็นต้นอย่าง
เออ
อา
เงี้ยนะคะ
ครับ
อาๆ
เพราะฉะนั้นคนสมัยโบราณเนี่ยจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับปรับกับธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
อย่าสมมติหน้าร้อนเนี่ยไม่มีตู้เย็นหรอกจะไป
ค่ะ
อา
หาตู้เย็นที่ไหน
ค่ะ
ครับ
ก็แทนที่จะไปกินอะไรที่มันร้อนก็กินข้าวแช่สิ
กินอาหารเออ
ค่ะ
นะคะ ไม่กินข้าวกล้องนะเพราะข้าวกล้องนี่มันย่อยยากกินข้าว
ค่ะ
เออ
ขาว
อา
ค่ะ
มันเย็นกว่าเอามาลอยน้ำดอกมะลินะคะ
ครับ อืม
อืม
หรือว่ากินพวกเอาน้ำเนี่ยแทนที่จะน้ำธรรมดาก็หยอดพวกไอ้น้ำยาอุทัย
อืม
ครับอา
เข้าไปที่มีส่วนผสมของน้ำดอกไม้ต่างๆ
ครับ
อืม
หน้าหนาวมันไม่ได้มีเสื้อหนาวให้ใส่มาก
เออ
ค่ะ
นักนะ
ต้องการความ
ค่ะ
คะขนสัตว์อะไรก็ไม่มี
อบอุ่นครับ
อืม
เพราะฉะนั้นกินพวกอาหารที่ให้ความอบอุ่น
อืม
อืม
กินน้ำขิงกินแกงส้ม
อา
อืมอืมอืม
นะคะหรือว่ากินของร้อนๆอะไรพวกเนี้ย
ครับ
อืม
สมุนไพรให้ความอบอุ่น
ครับ
พวกเนี้ยมันเป็นวิธีการที่ให้เราอยู่กับธรรมชาติได้นะคะ
อืมอืม
อืมๆ ครับ
ลองมีวิธีการที่แบบว่าช่วยเรื่องของนวดด้วยไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ใช่คือจริงๆคนไทยเองเนี่ยจะให้ความสำคัญกับทางเดินอาหารเนี่ยมากนะคะ
อืม อืม
ครับ
อืม
อย่างตัวเองเนี่ยอยู่กับคุณยายยายเนี่ยอายุเสียชีวิตเนี่ยประมาณ84นะแต่ไม่มีโรคประจำตัวอะไร
อืม อ
อา
นะคะ
ืม
ครับ
แล้วยาย ก็จะเป็นคนที่เลือกกิน
ครับ
นะคะอาหารเนี่ยเขาจะกินของที่มาจากธรรมชาติเท่านั้น
อืม
อืม
แล้วก็น้ำมันน้อยกินอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะ
อาครับ
อืม
แต่สิ่งที่ยายให้ความสำคัญมากทุกเช้าตื่นมายายจะถามว่าเข้าห้องน้ำหรือยัง
อืม
อา
ถ้ายังไม่เข้าเนี่ยแกก็จะมานวดท้องให้
อ๋อ
ตอนหลังเนี่ยพอเราไปเรียนรู้ศาสตร์แพทย์แผนไทยเขาบอกว่า
อ๋อ
เราเคยได้ยินจีนก็คือมีลมปราณใช่ไหมเส้น
ครับ
ค่ะ
ลมปราณใน
อา
ค่ะค่ะค่ะ
ร่างกายเนี่ยมัน จะไหลเวียนพลังงานไทยก็มีนะเส้นลมปราณหรือเส้น
อืม
อืม
ประธาน10ที่เราเรียกในทางภาษาไทย
อืม
มี10เส้น
ครับ
อืม
มันมีจุดกำเนิดที่ท้อง
อื
เพราะฉะนั้นถ้าท้องเรา
อืม
ม
ไม่เคลียร์ท้องเราแบบยังมีเศษอาหารอยู่เนี่ย
อืม
เราไม่สามารถจะมีร่างกายแข็งแรงได้เลย
อ๋ออา
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะมีการนวดท้องนะคะ
อืม
รวมถึงการนวดตัวเองไม่ต้องไปหาหมอนะคะ
อา ครับ
คือบางทีเนี่ยเราบอกว่าเราปวดมากเลยเราไปหาหมอแต่บางทีเราไม่รู้จักหมอดีเราก็อาจจะได้รับบาดเจ็บได้
อา ครับใช่
อืม
ใช่ไหมคะ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเราเรียนรู้ที่เราจะนวดตัวเองได้เบื้อง
ครับ
อืม
ต้นนวดศีรษะนวดหน้า
อืม
อืม
พวกเนี้ยหรือแม้กระทั่งการทำท่าโยคะที่ทำให้เราหายใจดีขึ้นมันก็เป็นการนวดปอด
อืม อืม
อืม
ของเราไปแล้วเนี่
ครับ
อืม
ยค่ะอันนี้
ใช่
อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพ
อืม เหมือนเรารู้ตัวเรา
ใช
นะครับว่าเราปวดตรงไหนเราสามารถกดตรงนั้นแล้ว
่
ใช่ใช่ค่ะ
รู้จุดปวดจุดคลายความปวดของเราอะครับ
ค่ะ
ใช่
ซึ่งเราบางทีเราไปหาหมอมันไม่ตรงจุด
ใช
เนาะเราก็อาจจะแบบว่าอาจจะนวดตัวเราเอง
่
เราสามารถทำเองนะคะได้อย่างเช่นไพรเนี่ยอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะเป็น
อืม ครับ อืม
อืม
พืชลงหัว
ครับ
อืม
ก็เขาจะมีหัวใต้ดินเราสามารถที่จะเอามาทอดกับน้ำมันได้แล้วก็เอาทอดจนกรอบนะคะจนไพรเนี่ยที่เราหั่นฝานเป็นแว่นเนี่ย
อา ครับ อา
จนกรอบแล้วก็ตักทิ้งไปแล้วก็ตัวน้ำมันเนี่ยปล่อยให้เย็นแล้วก็เอามานวด
ครับ น้ำมันอะไรครับคุณหมอ
ส่วนใหญ่เนี่ยเราคนโบราณจะใช้น้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าว
อืม
ใช่
ครับ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ตัวน้ำมันมะพร้าวแล้วก็มาทาถูนวดเนี่ยนะคะหรือทำเป็นลูกประคบได้
ครับ อืม
หรือว่าต้นสมุนไพรกระดูกไก่ดำ
อืม
ครับ
นะคะถ้าใครอยู่แถวอีสานจะเห็นเลยว่ามันจะมีต้นไม้ที่เขาทำเป็นรั้ว
อา
ตรงเนี้ยเป็นกระดูกไก่ดำเขาก็
ครับที่แบบลำต้นจะแบบดำๆ
ใช่
นี้
ใช่เป็นปล้องๆนะครับเออ
ค่ะใช่เป็นที่มาของกระดูกไก่ดำนะคะ
อืม
เพราะบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะกระดูกไก่ดำนึกว่าเป็นกระดูกไก่จริง
คืออะไร
ใช่ใช่
ใช่เออ
ๆหลายคน
ใช่
แต่มีเป็นต้น
ก็ถามเหมือนกันเอออันนี้เป็น
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ต้นไม้เป็นต้นสมุนไพร
ก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะเอามาในเรื่องของการเคี่ยวกับน้ำมันนะคะหรือว่าดองกับเหล้า
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วก็ผสมกับสเปรย์ได้นะคะอันนี้ก็
ครับ
อืม
ไปดูสูตรในเพจของสถาบันการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรเรา
ครับ
อืม
ก็มี
เออ
อืม
เพราะว่าตัวเนี้ยนะคะ
อืม
มันผ่านการวิจัยว่ามันช่วยลดการอักเสบเนี่ยดีสมมุติว่า
อืม
เราตกบันไดนะคะอย่าง
อืม
อืม
โบราณบอกว่าตกต้นไม้ควายชนอะไรพวก
ค่ะ
อาๆประมาณนั้น
นี้นะคะ ก็ใช้กระดูกไก่ดำอันนี้ก็
กระดูกไก่ดำ
อืม
เหมือนกันเราก็เจอว่าเฮ้ยมันลดการอักเสบเนี่ยดีกว่ายาแผนปัจจุบันเลยนะคะเพราะฉะนั้น
อาครับ
อืม
อันนี้ก็สามารถทำเอง
ค่ะ
อืม
ที่บ้านได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นผู้สูงอายุเนี่ยความเย็นในร่างกายเนี่ย
ครับ อา
อืมเยอะอืม
เยอะ
ครับ
ก็กินพวกเครื่องเทศอย่างกระชายพวกนี้ก็
อืม
อา
ใช้ได้
ค่ะ
ครับ
หรืออย่างในช่วงโควิดเนี่ยที่ใครแพ้ฟ้าทลายโจรใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อืม
เป็นโควิดก็ใช้
อา
ครับ
กระชายแทนก็ใช้ได้
อ๋
อ๋อ
เหมือนกันนะคะ
อ
ครับ
หรือว่าพวกสมุนไพรบำรุงสมองอย่างเงี้ยเพิ่ง
อืม
อืม
มี paper ตีพิมพ์น่าสนใจมาก
อืม
เขาบอกช่วงโควิดเนี่ยคนจะรู้สึกเครียดซึมเศร้านอนไม่หลับเขาทำง่ายๆมากเองนะคะเดี๋ยวพี่ป๊อปอาจจะทำได้อร่อยกว่าก็คือ
ครับ อืม อา <chuckles>
อืม
เอาบัวบกผสมกับกล้วย
อา
โรบผสมกล้วย
บัวบก1 กรัมผสมกับกล้วยนะคะแล้วก็ปั่นเป็นสมูทตี้เนี่ยกิน
อื
อืมครับ
แล้วที่น่าสนใจนะคือใน
ม
study เนี่ยที่ชอบในการศึกษานี้ที่ชอบคือเขาวัดสารสำคัญด้วยนะ
อา
ค่ะมี
ในคือขนาดทำแบบ freshly prepared เขาก็แบบว่าวัดด้วยแล้วก็พบว่ามันทำให้คนเนี่ย
ครับอาๆ
ความรู้สึกอารมณ์ที่มันดาวอะไรต่างๆลงไปการนอนหลับเนี่ยดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น
เออ อ๋อ
อันนี้ใครจะลองปรับดูก็ได้นะคะ
ครับครับ
อืมค่ะอ่ะแล้วทีนี้ฝากให้สำหรับคนที่ยังไม่ป่วยหมายถึงว่าผู้สูงอายุที่แบบยัง
ค่ะ
อืม
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่แต่ว่าอยากจะป้องกันตัวเองไม่ให้ป่วยในตามแบบฉบับของแพทย์แผนไทย
อืม ดูแล ครับ
ค่ะ
ทำอะไรดีคะ
ก็อย่างที่บอกค่ะก็เน้นเรื่องกินนอน
ค่ะ
อืม
ออกกำลังกายให้ดีนะ
ครับ
ค่ะ
คะแล้วก็ผู้สูงอายุเย็นง่ายอาจจะต้อง
อืม
ทานเครื่องเทศแต่ว่าอย่าไปทานแบบอะไรที่แบบ
อืม
น้อยมาก
มันเยอะๆเข้มข้นอย่างเงี้ยนะคะก็
เออ ครับ
ค่ะ
ผสมเป็นอาหาร
อืม
อืม
นะคะอย่างเช่นผัดกะเพราก็อาจจะ
อา
อืม
ใส่แบบ กะเพราเยอะหน่อยนะคะ
เออ เครื่องเทศเพิ่มมากหน่อย
ใช่เพื่อให้ระบบการทำงานของร่างกายเนี่ยดีขึ้น
ค่ะค่ะ อืม อืม
ครับ
แล้วก็ทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันแจ่มใสนะคะ
อืม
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 มี social activity มีกิจกรรมทางสังคมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ
ครับ อืม
ค่ะ
คะแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องของการสังเกต
ครับ อืม
อืม
อาการนะคะ
อืม
ครับ
ของตัวเองแล้วก็ใช้ตัวสมุนไพรให้เหมาะสม
อืม
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้เป็นอะไรก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องไปใช้ผลิตภัณฑ์ก็
อืม อืม
ครับ
ใช้สมุนไพรเป็นอาหารไปนะคะ
ครับอืม
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าป่วยแล้วนะคะก็อย่างที่บอกโรคง่ายๆนะคะ
อืม ครับ
ก็ใช้
อืม
สมุนไพรในการดูแลได้ก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีเลขทะเบียนอย.มีผู้
อืม
อา
ค่ะ
ผลิตที่น่าเชื่อถือ
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วหลายโรคเนี่ยสัมพันธ์กับพฤติกรรม
อืม
อืม
ที่ผู้ป่วยเป็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยเลยค่ะอย่างความดันเบาหวานไขมันเนี่ยการศึกษาบอกเลยว่า
<chuckles> อืม
ถ้าคุมพฤติกรรมไม่ได้นะคะ 50% คือยังกินของหวานยังไม่ออกกำลังกาย
อา ครับปล่อยให้อ้วน
ยาดีแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้
อืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้น
ครับ
อืมอืม
ต้องปรับพฤติกรรมร่วมด้วยนะคะ
อืม
อืมอืมค่ะ
โอ้อันนี้ก็ได้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็พวกเราด้วยนะครับ <chuckles>
ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่ดูแลผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะคะอย่าลืมนะคะว่าอย่างที่คุณหมอบอกว่าร่างกายของผู้สูงอายุนั้นค่อนข้างที่จะเย็นนะคะก็ปรับเรื่องอาหารให้กับเขานะคะแล้วก็เรื่องของโรคสมองเสื่อมก็สามารถมีวิธีป้องกันบอกเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่า
อืม อืม
ผู้สูงอายุของท่านที่บ้านเนี่ยมีโรคก็ควรที่จะไปพบแพทย์จะดีกว่านะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอสองมากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับคุณหมอ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
การดูแลผู้สูงอายุศาสตร์ การแพทย์แผนไทย เป็นการดูแลสุขภาพทางกายของผู้สูงอายุ ประกอบด้วยการใช้สมุนไพรเป็นอาหารและยา ส่วนสุขภาพใจเป็นการดูแลสุขภาพจิตและอารมณ์ ดังนั้นศาสตร์การแพทย์แผนไทยจึงดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุได้อย่างครอบคลุม ทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข
ร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี